เริ่มทอขาวก่อน ทอขาวก่อนจัก10เส้น
ทอ10เส้น ยังก่อนลายอันนี้ลายบะหมี่เนาะ
เดี๋ยว
ลายบะหมี่
จ้ะ เดี๋ยวกำลังเริ่มกำลังก่อเฉยๆยังไม่ได้ลายเลย ยังบ่ได้ลาย
ได้มาแต่ใส่ลายบะหมี่
น้ำสิน
น้ำสิน
แม่น
แบบนี้ หมายถึงเฮามาตั้งซื้อเองถึงเฮ็ดจังได
ก็เขามีอันซื้อมานำอันนั้นล่ะแม่น
ซื้อมาแล้วเฮาไปแกะ แกะจากสินน่ะ
แม่น จากสินมีนี่ล่ะ
อันนี้เฮาสิทอสีขาว
ทอสีขาว
สีขาวธรรมชาติ
จ้ะเริ่มแรก
ธรรมชาติอัน10เส้นก่อนแม่นบ่
แม่น
เป็นผืน ข้อยไปถ่ายของข่อยขวมหัวขวมหางมันก็ขวมโลดนะ
แต่ยาวหลายอันนี้ เอาขาดแล้วเถอะละ
จักมือก่อน
อันใด
จักมือก่อนว่าจะได้ผืนหนึ่ง
ได้ผืนหนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งอันนี้
แม่น
อาทิตย์หนึ่งนี่หมายถึงว่ามันมีงานเฮ็ดน้ำยาง
แม่นแม่นเฮ็ดงานอย่างอื่นนำถ้าบ่นี่ก็ประมาณ4มื้อ
4มื้อหมายถึงว่าถ้าทำเฉพาะตัวมันเองนะ
แม่น4มื้อ เฮาก็จังซี่แล้วก็พู้นแล้วสวยจะค่อยได้เฮ็ด
ไม่ใช่ว่าได้ทำเต็มวันเนาะ
แม่น มีงานเราก็เฮ็ดอย่างอื่นไปนำเฮาบ่ได้ ทำตอน
นี้
อุ๊ยมาแต่ไสล่ะ มันสิเบิดอายุไขเขาละมั้ง
จะเสร็จแล้วนี่นับไว้ นับ
1 2 3 4ได้8แล้ว
ลายบะหมี่เกี๊ยวอันนี้เพิ่มเท่าไหร่ก่อน
เพิ่ม70
70ลายบะหมี่เกี๊ยว ตอนแรกเขาก็ใส่ไป10เส้นก่อนสีขาว
จ้ะ
สีธรรมชาติ
สีธรรมชาติ10เส้นพอแล้ว
ใส่ลาย สีดำกับสีแดงก็สี
อุ้ย
อะไร
เจ้าเนี่ยขาวๆมาข่อยเนี่ยบ่เห็นหุงถุง มันฟืมมันยาวเขาต้องคมนำถ้าเป็นฟืมสั้นมันบ่ได้คม
อันนี้หลังจากได้10เส้นแล้วจะใส่สีใหม่ก็คือ
จะใส่สีใหม่
เก็บ
แม่น
สีแดงนี่สิใส่เท่าไหร่
ขั้นละสี่
คันละสี่
แม่นตาละสี่
อันนี้เราเก็บเทื่อเดียวติ
ตาละสี่เส้นบ่แม่น
เราเก็บ ฮะ
ต้องเก็บทุกเส้นน่ะบ่เก็บแต่สีขาว
อ๋อ
ไม่เก็บแต่สีขาว
อ๋ออันนี้คือเก็บ
จ้ะเก็บ
เก็บทุกเส้น
แม่น
อ๋อ
เก็บทุกเส้นก็จั่นมันจะช้าติ
ข้อยก็นึกว่าลายนี้มันสิบ่ช้า
ช้า
อันนี้คือการเก็บนะคะ
จ้ะ การเก็บ เก็บให้ขึ้นลาย ลางเที่ยก็หลงเด้ ลางเที่ยไปได้คืบหนึ่ง <laughs> จั่งค่อยกลับมาแนมอ้าว
จักเส้นก็ค่อยเอาสีขาว เส้นหนึ่ง
เส้นต่อเส้น
อ๋อเส้นต่อเส้นมันจะได้ขึ้น
จะได้ขึ้น
สีขาวแล้วก็สีแดง
สีขาวสีแดง
สีขาวสีแดงแล้วก็เก็บ
เก็บ ยกสองยกสองมันจะคมหนึ่งยกสองคมหนึ่ง
ยกสองคมหนึ่ง
เพราะว่าฟืมมันกว้างเราต้องใส่มือคมซอยนำ ตัวนี้ถึงบ่เนาะ ขายแต่
ตัวตั้ง
ตัวที่อัน ตัวที่มันนั่น ตัวที่ฟืมน้อยที่ข่อยเอาให้เจ้าอันเมืองนั่นมันอัน ข่อยเก็บสามฝา
สามฝา
ขายให้เขา1,000 สามชิ้นจั่งซี้
1,000
1,000
แสดงว่าออนไลน์นี่มันก็เฮ็ดยากคือกันนี่แหละเนาะ
ยากมันบ่ได้ง่ายเดะ
มันต้องมาเก็บ
แม่นมันต้องเก็บ
ยก อันนี้เวลานั้นเฮ็ดคือกันบ่ที่ว่ายกหนึ่งเก็บสองคือว่าเฉพาะสีนั้น
คือกัน สีใดก็คือกัน
กัน ยกสองบ่ใช่แม่อันนี้
แม่นยกสองคมหนึ่งคือกัน
อ๋อยกสองคมหนึ่งตลอด
แม่น
ยกสองแล้วค่อยคม
ถ้าฟืมน้อยมันจะบ่ได้อันคมนำมันยากอันนี้จั่งซี้แหล้วก็ไปจั่งซี้แหล้ว ตัวนี้ก็ผิดติล่ะ ยกคม เจบตาแล้วก็ใส่สองเส้นเด้
อันนี้คือจบอันนี้คือได้ตาแล้ว
แม่น
อันนี้ครบตาใส่สีขาวสองเส้น
แม่น จ้ะใส่สีขาว
อันนี้ครบตาแล้วก็ใส่สีขาวสองเส้น
สีสี่เส้น
เท่าไหร่ก่อน
<laughs> <laughs> หมอลำบ่เตะข่อยดอก <laughs> หมอลำบ่เตะติเขาว่า
เป็นเด็กปานนั้นก็บ่เฮ็ดแท้
อืม
เมื่อกี้ใส่ขาวเท่าใดก่อน
ต้องย้ายกับตาใส่สอง
ใส่สองแล้วเนาะวันนี้เราสิเอาสีเขียวติ
แม่น สีเขียว
ต่อไปเราจะเอาสีเขียวแล้วก็เราก็เก็บ
จ้ะ
เก็บ
เก็บเหมือนเดิม
เก็บเหมือนเดิม เฮ็ดจบแล้วข้อยก็บ่ได้
อืม เก็บเหมือนเดิม
ก็ไปสีเขียวเด้อค่ะเด้อสีเขียวขัน ก่อนสิสีเขียวขันเราก็เอาขาวขันสองเส้นก่อนแม่นบ่
อืม จ้ะ
เขียว
อืม
งามแล้วงามแล้ว
ตัวนั้นมัน ขึ้นนั่นนี่แล้ว ถ้าลายทองมันขึ้นมันจะบ่สวย ต้อง ไพ่ไว้ก่อน ปกติอันที่เขาพาเราเฮ็ดนั่นตัวนี้มันสิบิดสิเบี้ยวมันสิบ่
ใส่อันใดเบี้ยว
ตัวริมขอบมันนี่ ตัวริมขอบ
หมายถึงแบบใดเบี้ยวแบบใด
มันบ่ตรงแหม
เราเฮ็ดหรือเขาเฮ็ด
เขาที่เขาสอนเราแต่กี้แต่เริ่มแรกนะ
อ๋อ แล้วเจ้าคือบ่ไพ
บ่ไพก็บ่เป็นหยัง โดนจั่งไพเทื่อหนึ่ง
อ๋อเป็นโดน
เราบ่ได้อั่น คือเราบ่ได้อั่นนี่เฮ็ดสาดคือสมัยเก่าแหม
ไปบ้านแล้วก็ไผอันนั้น
เออสาดสมัยเก่าสาดแต่พ่อแต่แม่เราไพอันนี้เราเอาไปเย็บ
อืม
เราไปเย็บเขาก็ตัดคือเก่าแหม
อ๋อแต่อันนี้บ่ไผเลยแม่นบ่
ก็ไพอยู่หั้งไพบ่หลายคือ
ไผสลับกันเอา
แม่นไพสลับกัน
อันพื้นนี่เจ้าเอามาจากไสก่อนเจ้าปลูกเอง
เอามาแต่ขอนแก่น
อ๋อเจ้าขอนแก่น
แม่น
บ้าน คันที่ว่าเจ้าบ่มาอยู่ขอนแก่นนี่เจ้า
ก็ปลูกแหน่อยู่ทางในพู้นก็ปลูกแหน่ก็ไปซื้อแม่น
ปลูกแน่คันใดมากก็อันนี้
แม่น
เอามาเสริมกัน
เอามาเสริมกันเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย
เฮ็ดไปเรื่อยๆแต่ว่าเจ้าเฮ็ดสามนี่สามผืน สามผืน 1,000 บาทก็ได้อยู่เดะล่ะเนาะ
แม่น
ก็โอเคอยู่
ก็มันให้ว่าคุ้มค่ามันก็บ่คุ้มค่าดอกมันขั้นตอนหลาย
เพราะว่า มันขั้นตอนหลายแล้วก็เราเฮ็ด
แม่น
ดีกว่าอยู่แบบลางเที่ยบ่มีงานเฮ็ดก็บ่มีเฮ็ดเลยแม่นบ่
แม่น <chuckles>
ก็เลยเฮ็ดเป็นคันเฮ็ดแล้วก็มีแต่แนวเฮ็ดแนวอยากเฮ็ดจั่งซี้นะ
อืม คันเฮ็ดก็โอ๊ย อยากเฮ็ด
เห็นเขาเฮ็ดก็อยากเฮ็ดจั่งซี้นะ
เห็นเขาเฮ็ดก็อยากเฮ็ด
อยู่ซื่อซื่อก็คือ
ผู้พาไปหาเลาก็พาไปดีดี
แต่นี่สมัยนี้บ้านเรามีผือบ่ฮึที่ว่าในหนอง
มี
เดี๋ยวไปเอาผืนน้ำหนอง
มีผือน้ำหนองก็มีเขาเจ้าอั่น ปีว่าหันเขาเจ้าว่าอั่น ยายหนูคือบ่ไปเอาผือ ผืองามคือหยังนี่ข้อยไปเห็นอยู่แต่ข้อยบ่มีปัญญาตำ
ว่าอยู่ไสเขาไปเอาหนองตะกี้พวกข้อยเอาอยู่ห้วยไปเอาทางบ้าน
เอาอั่นบ้านทมเอากุฏิเจนี่แหม
เพิ่นว่าตะกี้บ่
นั่นน่ะนี่ข่อยตำได้26ผืนข่อยให้ตาบัว6ผืน
นี่นะ
ตำกับตานาง2คน ข่อยให้ตาบัว6ผืน
26ผืนได้
การให้ตาอ้ว2ผืนตาเตียน2ผืน
ให้ซื่อๆให้พี่ให้น้อง
ให้ซื่อๆนี่ล่ะ
เพิ่นบ่ได้ตำก็เลยให้เพิ่น
เขาอั่น บ่มีเวลาเขาว่าไปตำให้ไปเอามาตำให้ตุข่อยใส่นำแหน่ข่อยสิซื้อได้ข่อยสิซื้อสีว่าผู้นั้นก็ว่าข่อยสิซื้อได้ผู้นั้นก็ว่าข่อยสิซื้อสี
เออ
<laughs>
ก็เลยไปเอามาเนาะ
ก็เลยไปเอามา
อ๋อ แบ่งอันนั้นเอาคนละอย่างจะมีเวลาตำก็คือเวลาตำ
แม่น มื้อใดเขาว่างเขาก็มาเฮ็ดแต่ละคราว มันเริ่มเป็นนั่นเห็นบ่ ต่อไปนี้ก็สีแดง
เริ่มเป็นดอกแล้วนะ อันนี้ตอนขั้นตอนเก็บอีกแล้วอันนี้คือถ้าจริงๆแล้วเราก็ได้หน่วยหนึ่งแล้วแม่นบ่
ขั้นตอนเก็บ
ได้หน่วยของสีเขียว
ได้สามได้อย่างละสามเส้นโอ้อย่างละสามตา
ใส่
อย่างละสามตัวเนี่ย
อย่างละสามตาใส่ตาที่หนึ่ง
นี่ตาที่หนึ่งอันนี้ตาที่สอง
ตาที่สองอ๋อ
สีอย่างละสามสีมันจะค่อยจะประจบกัน
จะเอาสีอย่างนำนี่
ก็สีนี่ล่ะ
คือสามสีมันมีสีเขียวกับสีชมพูเลยล่ะ
ไอ้นั้น
อ๋อสีขาว
ได้อย่างละสามตาไหมตัวนี้สามอัน
อืม
กับตัวสีนี่ก็สามอันคือกัน
อ๋อ
มันจะดูสวย
โอเค
อันนี้ตากไหลบ่แห้งซื่อๆเด้นี่มันเลยเป็นสีนี่
สีมันเป็นสีนานวล
แม่น สีมันย้อมสีบ่ได้ดังใจที่เฮาว่าอยากเอาสีชมพูจั่งซี้แหม
แต่สีเรา อันที่มันสีแบบครบหน่วยมันเลยคือ อันนี้ครบไปนี่ครบอันนี้
ยัง นี่กำลังได้ อันเดียวนึง
อันเดียวหน่วยเดียวนะ
กำลังได้อย่างละหน่วยหนึ่ง เขาสั่งเขาอีกอยู่เขาเอาไปเมืองนอก มันมาเอาแล้วมันสั่งอีกมันว่าพี่ชายอยากได้พี่ชายมันอยากได้ว่าซั่น เขาเอาไปนอกคนเดียวว่าหันก็ได้ โอ้ยแม่ใหญ่อ้ว แมงอีซ้อนเพิ่นไต่แมงอีซ้อนนั่นได้บ่น้อยๆพะนาอันบ้านเพิ่นนั่น บ่อนไม่ใช่ว่าเราบ่ได้เราได้น้อยเดียวเราทอดไม่ สู้แม่กินได้น้อยเดียว แล้วว่าเคียงเสียงเราบ่ดัง
เดี๋ยวค่อยเจ้าไพ่เลย
<laughs>
ให้เจ้าไพ่เบิ่ง
ตอนไพ่นะ
เบิ่งตอนไพ่
ไปสูบสางค่อยนั่งบ่ได้ปลาดอก พากันกินแล้วเด้อข่อยแกงผักขี้เหล็กไปหั่นล่ะ
เจ้ากินไปนี่
กินแล้ว
ที่บอกว่าถ้าเกิดกินเลยของเจ้าว่าให้กินก็เปิดร้าน อันนี้คือได้สามเจ้าบอกว่าอันนี้ไม่ได้สามตาแล้วมันบ่
<laughs> บ่ แม่น
ใช่แล้ว
ได้ หนึ่งสีสองสีสามสี
อ๋อนี่คือสามตา
แม่นหนึ่งสองสาม
อ๋ออันนี้คือครบ
สีละสามอันนี้มันจะครบแม่น
อันนี้คือครบแล้ว ครบเสร็จมัน
แม่นครบเซต
ก็ต้องเริ่มมันใหม่อีก
จ้ะ เริ่มอันนี้มาอีก เนี่ยนี่ดีตอนไพ่ว่าตินี่
ตอนไพ่เจ้าว่าไพ่
บ่ตอนนั้นบ่ไพ่ ไพ่เป็นจังซี่เอาลงจังซี่ดึง
กลับมาอีกไพ่เลยเด้อเดี๋ยว
ไพ่ซ้ำนั่น ก็โดนๆจังไพ่เทื่อนึงบ่ได้ไพ่ดูคืออั่นศาสตร์แต่สมัยแม่ยายร่องพาเฮาตำเด้ <laughs> เราอั่นแม่ยายร่องเราคนละเอียดนะโอ้ย
ละเอียดจริง
โอ้ยเราเฮ็ดอันนี้ดีคือหยังนี่ตัว
ไพ่อยู่หั่นล่ะที่ไพ่ฟัดเข่าตอน
รีดอยู่หั่นล่ะ
วันนี้พอไปเฮ็ดอัน แต่บอกอ้ายหัวมันสิขึ้น
<laughs>
เพราะว่าเขาอยากให้ค่อยฟัดเบิ่งกันนะบ่ดอกสูมันสิหูขึ้นกูสิเอายาก
แม่นถ้ามันได้ขึ้นมันก็เอายาก ตำอันนี้คือกันถ้ามือบ่เสมอมันก็ขึ้นคือกันแม่น
ขึ้นบ่ มันก็ขึ้นคือกัน แสดงว่าเฮามันติดแล้ว
เวลาตำฟืมใหญ่ไก่นางล่ะเป็นคนตำแม่เป็นคนสอด ตำผือหลายแต่ตำขาวอันนี้เอาโลดล่ะขี้คร้านอันนี้
ไฟให้เบิ่งแหน่
เดี๋ยวให้เบิ่งติ
<laughs> ก็นึกว่าไปกับ
นั่นเลยมันก็สิไปเรื่อยๆของมันลายมันก็สิเกี่ยวไปเรื่อยๆแม่น
ไปยังไงไป ไปเกี่ยวจน สุดไหมแล้วมันก็มาเริ่มใหม่
แม่น
บะหมี่เกี๊ยวใหม่เลย
มันก็เกี่ยวใหม่ตาใหม่ไปเรื่อยๆ มื้อเช้าข้อยว่าอยู่เจ้าคือขี่รถจักรยานตรงเลงตรงเลง <laughs> บัดใดสิมาบอกว่าอั่น
ข้อยย้านเจ้าเริ่มก่อนข่อยนะ
เออข้อยก็เวียกเนาะ
ก็เลยแบบ เออข่อยก็พุ่นนี่ โอเค
อืม